สรุปข่าว รัฐบาลจีนได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่าทางการจีนกำลังพิจารณาที่จะแบน iPhone ในประเทศ โดยระบุว่าไม่มีนโยบายดังกล่าว แต่ย้ำว่าบริษัทต่างชาติที่ดำเนินธุรกิจในประเทศจีน จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของรัฐบาล ประเด็นสำคัญ รัฐบาลจีนปฏิเสธข่าวลือการแบน iPhone ย้ำบริษัทต่างชาติที่ดำเนินธุรกิจในประเทศจีน จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของรัฐบาล จีนให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์และข้อมูลที่เกี่ยวข้อง มาตรการห้ามเจ้าหน้าที่รัฐใช้ iPhone ขยายขอบเขตไปยังเจ้าหน้าที่รัฐระดับท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่สังกัดหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผลกระทบ ราคาหุ้นของ Apple ที่ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กลดลงมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Apple สูญเสียมูลค่าในตลาดไปแล้วมากกว่า สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาท ข้อวิเคราะห์ การปฏิเสธข่าวลือการแบน iPhone ของรัฐบาลจีน แสดงให้เห็นว่าจีนยังคงเปิดกว้างสำหรับการลงทุนจากต่างประเทศอย่างไรก็ตามรัฐบาลจีน ก็ให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์และข้อมูลที่เกี่ยวข้อง โดยมาตรการห้ามเจ้าหน้าที่รัฐใช้ iPhone แสดงให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลจีน ที่จะควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ชาวจีนมากขึ้น